สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์นะครับทึ่งผลงานอันสุดยอดของแข้งลิเวอร์พูลในเกมทีมชาติ ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์นะครับตำนานทีมชาติฮอลแลนด์ออกมาชื่นชมไรอัน สกราเฟนแบร์กอย่างมากหลังจากที่เขาได้ลงเล่นและมีส่วนช่วยกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ถล่มบอสเนียไป5-2 มิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลรายนี้ดูเหมือนจะได้ชีวิตใหม่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตผู้สืบทอดตำแหน่งของเจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์อดีตนักเตะของอาแจ็กซ์นะครับคว้าโอกาสสร้างความประทับใจในระดับนานาชาติด้วยผลงานที่โดดเด่นโดยเฉพาะการสร้างสรรค์โอกาสทำประตูด้วยการจ่ายบอลทะลุช่องอย่างแม่นยำในเกมนี้ ไรอัน สกราเฟนแบร์กเล่นได้ดีมากเขาดูเฉียบคมเหมือนเป็นอิสระคล่องแคล่วและอยู่ระหว่างแนวรับของกองกลางอยู่เสมอเขาเล่นด้วยความมั่นใจอย่างมากในที่สุดเขาก็แสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาแล้วอดีตดาวเตะท็อตแนมสเปอร์กล่าวผ่าน NOS สื่อของเนเธอร์แลนด์ ผลการแข่งขันนัดนี้ทำให้ลูกทีมของโรนัลด์คูมันขึ้นไปอยู่อันดับที่ 2 ในกลุ่มยูฟ่าเนชั่นลีกโดยตามหลังเยอรมนีด้วยผลต่างประตูได้เสีย ลิเวอร์พูลมีคิวที่จะกลับมาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับในวันเสาร์หน้าโดยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยสถิติต่างๆสนับสนุนคำกล่าวอ้างของราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ที่ว่ากราเฟนแบร์กมีเกมที่ดีนำทีมชาติ นักเตะรายนี้ครับทำสถิติการผ่านบอลสำเร็จถึง 92% ทั้งหมด 67 จาก 73 ครั้งจ่ายบอลสำคัญถึง 2 ครั้งชนะการดวลลูกกลางอากาศ 4 ครั้งจากทั้งหมด 7 ครั้งและตัดบอลได้ 3 ครั้งจากข้อมูลโซฟาสกอร์ ไม่ว่าจะต้องคำนึงถึงคุณภาพของคู่แข่งที่เผชิญหน้าในฤดูกาลนี้ด้วยแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรากำลังเห็นมิดฟิลด์เวอร์ชันที่พัฒนาขึ้นมากจากที่เราดึงตัวมาจากไบเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลที่แล้วนี่เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับอนาคตของกราเฟนแบร์กและลิเวอร์พูล ไรอัน สกราเฟนแบร์กโชว์ฟอร์มเทพสถิติสุดปังพาฮอลแลนด์เชือดบอสเนีย ไรอัน กราเฟนแบร์กนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งในวัย 21 ปีระเบิดฟอร์มสุดยอดในนามทีมชาติฮอลแลนด์เกมที่พบกับบอสเนียโดยเขาลงเล่นเต็มเกม 90 นาทีพร้อมสถิติที่น่าสนใจมากมายจอมทัพแดนกลางกราเฟนแบร์กนะครับคุมจังหวะเกมในแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยมส่งบอลสำเร็จ 67 จาก 73 ครั้งโดยคิดเป็นความแม่นยำสูงถึง 92% เลี้ยงทะลุทะลวงไม่ใช่แค่จ่ายบอลแม่นแต่เขายังเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้ถึง 2 จาก 3 ครั้ง ตัดเกมเหนียวแน่นช่วยตั้งรับอย่างแข็งแกร่งและแย่งบอลกลับขึ้นมาได้ถึง 8 ครั้งและสกัดบอลสำคัญอีกถึง 3 ครั้ง สร้างสรรค์เกมรุก เปิดบอลยาวและครอสบอลอย่างแม่นยำถึง 100% เต็ม แถมผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่งได้ถึง 7 ครั้ง และมีส่วนร่วมกับการสร้างโอกาสทำประตูถึง 2 ครั้ง เรตติ้งสูงปรี๊ดโดยฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นเช่นนี้นะฮะทำให้เขาได้รับคะแนนความสามารถจากสกอร์กาไลฟ์สูงถึง 8.1 คะแนน จากผลงานอันยอดเยี่ยมนี้นะฮะทำให้เห็นได้ชัดเจนว่ากราเฟนแบร์กกำลังก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติฮอลแลนด์และสโมสรลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเบอร์ 6 ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะยิ่งพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ และเกมนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงคุณภาพของเขาอีกครั้งหนึ่งนะฮะยอดเยี่ยมจริงๆ ด่วนโจโกเมสได้ทำการเปิดใจคุยกับอาร์เนอร์สล็อตไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มีรายงานมาว่าโจโกเมสได้เข้าไปพูดคุยเรื่องอนาคตของเขากับทางอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูล โจโกเมสได้รับการยืนยันอนาคตกับลิเวอร์พูลจากอาร์เนอร์สล็อต โจโกเมสนะครับกองหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูลได้รับการยืนยันจากอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ว่าเขายังคงเป็นส่วนสำคัญภายในแผนการทำทีมของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้การพูดคุยนี้เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่มีข่าวลือว่าโจโกเมสอาจจะย้ายออกจากทีมก่อนหน้านี้โจโกเมสก็เกือบที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมนิวคาสเซิลหลังจากที่ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวแอนโทนีกอร์ดอนมาร่วมทีมอย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลกลับเปลี่ยนใจไม่ทำตามข้อตกลงเดิมทำให้ดีลนี้ต้องล่มลงไปในที่สุด การที่โกเมสไม่ได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับอนาคตของเขาในทีมแอนฟิลด์แต่อาร์เนอร์สล็อตได้เข้ามาคลี่คลายความกังวลเหล่านี้ด้วยการยืนยันว่าโกเมสยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมและจะมีบทบาทสำคัญในฤดูกาลนี้ข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลที่จะได้เห็นโจโกเมสลงสนามในสีเสื้อหงส์แดงต่อไปและเป็นการตอกย้ำถึงความเชื่อมั่นที่อาร์เนอร์สล็อตมีต่อนักเตะรายนี้นะครับ ด่วนโมเมดซาลาห์อนาคตที่ลิเวอร์พูลไม่แน่นอนท่ามกลางความสนใจจากยักษ์ใหญ่ของยุโรป โมเมดซาลาห์นะครับปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนในอาชีพการค้าแข่งของเขา โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับหงส์แดงกำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2025 และยังไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนว่าเขาจะได้ต่อสัญญาหรือไม่ แม้ว่าซาลาห์จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมยิง 3 ประตูและแอสซิสต์อีก 3 ครั้งจากการลงสนาม 3 เกมแรกแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงลังเลที่จะเสนอสัญญาระยะยาวให้กับนักเตะในวัย 32 ปีรายนี้ ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของซาลาห์จึงดึงดูดความสนใจจากสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งปารีสแซงต์แชร์แมงและยูเวนตุสที่แสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาเปแอสจีกำลังมองหาตัวแทนของคิเลียน เอ็มบัปเป้ที่ย้ายออกไปและเชื่อว่าซาลาห์จะเป็นตัวเสริมที่สมบูรณ์แบบให้กับแนวรุกที่เต็มไปด้วยดาราของพวกเขาในขณะเดียวกันยูเวนตุสก็กำลังสร้างทีมขึ้นมาใหม่ภายใต้การคุมทีมของตีโก้มอกตาและมองว่าประสบการณ์และคุณภาพของซาลาห์จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ซาลาห์ได้รับความสนใจอย่างมากจากลีกซาอุดิอาระเบียในช่วงฤดูร้อนแต่เขาปฏิเสธข้อเสนอเงินก้อนโตจากอัลอิลาดดูเหมือนว่าเขาจะยังคงมุ่งมั่นที่จะเล่นในระดับสูงสุดของฟุตบอลยุโรป อย่างไรก็ตามหากลิเวอร์พูลไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับซาลาห์ได้พวกเขาอาจจะถูกบังคับให้ขายซาลาห์ในช่วงซัมเมอร์หน้าเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียซาลาห์ไปแบบฟรีๆในปี 2025 อนาคตของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังคงไม่แน่นอนแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือเขายังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในโลกและการตัดสินใจครั้งต่อไปของเขาจะส่งผลกระทบอย่างมากต่ออาชีพการแข่งขันของเขาและภูมิทัศน์ของฟุตบอลยุโรป ยืดหยุ่นปรับได้เจมี่ กาลาเกอร์ประทับใจแนวทางการทำทีมของอาร์เนอ สล็อตเจมี่ กาลาเกอร์อดีตกองหลังชื่อดังของลิเวอร์พูลประทับใจแนวทางการทำทีมของอาร์เนอ สล็อตที่สามารถยืดหยุ่นและปรับเปลี่ยนแท็กติกเล็กๆน้อยๆในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละเกมจนทำให้ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะรวด 3 เกมติดต่อกันได้ในศึกพรีเมียร์ลีกช่วงเปิดฤดูกาล ลิเวอร์พูลเอาชนะอิปสวิชทาวน์เบรนท์ฟอร์ดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน 3 เกมแรกของฤดูกาลนี้แถมเป็นการเอาชนะแบบไม่เสียประตูเลยซึ่งเจมี่ กาลาเกอร์ก็มองภาพรวมแล้วเห็นถึงจุดเด่นในเรื่องของการปรับแท็กติกที่ยอดเยี่ยม ในฤดูกาลนี้ทุกครั้งที่ผมดูลิเวอร์พูลสิ่งที่ผมชอบคือแนวทางทุกอย่างไม่เหมือนเดิมในทุกๆเกมที่พวกเขาลงเล่นคุณเห็นบางอย่างที่แตกต่างกันเล็กน้อยในแต่ละเกมเกมแรกที่พบกับอิปสวิชเราได้เห็นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของฟูลแบ็ก เจมี่ กาลาเกอร์กล่าวพอต่อมาพบกับเบรนท์ฟอร์ดอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ทำบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากเดิมเล็กน้อยเกี่ยวกับวิธีการเล่นและการยืนตำแหน่งส่วนเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาก็ปรับเปลี่ยนแท็กติกไปจาก2นัดแรกเห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขามีวิธีการเล่นที่หลากหลายยืดหยุ่นมากขึ้นมีการปรับเล็กๆน้อยๆได้ตามสถานการณ์ คุณรู้หรือไม่แดเนียล สเตลิตนะครับรับเคยพยายามไปทดสอบเป็นนักเตะให้กับทีมใน NFL ดานิเอล สเตลิตนะครับอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียของตัวเองให้เห็นว่าเขาเคยพยายามใช้ทักษะการเป็นนักฟุตบอลไปทดสอบการเป็นนักเตะให้กับทีมอเมริกันฟุตบอลในลีก NFL อย่าง Tennessee Titans แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับการเซ็นสัญญา ดานิเอล สเตลิตนะครับไม่ได้เล่นฟุตบอลอาชีพมาเลยนะตั้งแต่ยุติบทบาทตัวเองกับเพิร์ธกลอรี่ทีมในเอลีกออสเตรเลียเมื่อ2ปีก่อนโดยมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาอดีตแข้งรายนี้เคยพยายามเปลี่ยนอาชีพของตัวเองด้วยการไปทดสอบเพื่อเป็นนักเตะให้กับทีม NFL Titan แต่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรมากพอที่จะทำให้เหล่าสตาฟโค้ชประทับใจหรือมองว่าเขาคุ้มค่ากับการเซ็นสัญญา บริกโค้ชตัวเชื่อมดาวรุ่งกับชุดใหญ่คนใหม่เริ่มงานกับหงแดงแล้ว อารอนบริกนะครับได้เริ่มต้นงานใหม่โค้ชทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมา ในตำแหน่งโค้ชพัฒนานักเตะซึ่งเป็นตำแหน่งที่มาแทนที่ของวิกเตอร์มาตอสโดยจะคอยดูแลนักเตะดาวรุ่งที่ขึ้นมาเล่นอย่างทีมชุดใหญ่ของหงแดงเป็นหลัก อารอนบริกนะครับในวัย 37 ปีที่เคยมีประสบการณ์การทำงานกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ สเปอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้โมนาโกและโวบวกถูกดึงเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงานของโค้ชอาร์เนอร์สล็อตโดยตำแหน่งนี้มีความสำคัญมากเพราะถือได้ว่าเป็นตัวเชื่อมระหว่างทีมเยาวชนกับทีมชุดใหญ่ โดยจะวางแผนพัฒนาและผลักดันดาวรุ่งให้สอดคล้องกับนโยบายและความต้องการของทีมชุดใหญ่และในสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็มีการจับการซ้อมร่วมกันระหว่างนักเตะชุดใหญ่กับชุดU21 ปีอารอนบิกก็ได้ทำงานเริ่มต้นด้วยการทำงานร่วมกับแบร์รี่ลิวตันในใหญ่ของทีมชุดU21 ปีแล้วเป็นโอกาสสำหรับอารอนบริกที่จะได้เห็นเด็กๆโอกาสแบบนี้สำคัญมากการทำความรู้จักกับนักเตะเป็นสิ่งสำคัญมากลิวตันกล่าวถึงการได้เริ่มต้นทำงานกับอารอนบริกส์นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 8 กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ